เฮ้ยคริสตันต้องโอ้ลิงมาดักหน้าโอ้โหคริสตันแดงขอหน่อยไปได้เล่นไงกันปึ๊บมาว้ายดอกไอ้เหี้ย โอ้ลิงมาอีกแล้วโอ้อ้าวมันจะอืมวิ่งว้าลิงลิงดักหน้าหน้าดักลิงโอ้โหเรียบร้อยโอ้ ชิบหายแล้วคุณมงคล
ดูดูสีสีสีเหลือง
เดี๋ยว
ไก่อยู่ข้างหลังก็อยู่
คุณมงคลแน่เลยสีแดง
ไปด้วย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  เจ๊ข้างหลังโอ้โห
โอ้เป็นคนแยกคุณมงคล
อุ้ยไอ้ตายต่อหน้ากูเลยอะ
คุณมงคล เดี๋ยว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 
เจ๊กู กูเจียววีแตก
บูชาไปโอ้เจอเลยข้างหน้าคุณมงคลแน่ๆโอ้โหคุณมงคล เอฟ ซี ตามหลังไปเพียบเลย
จริงเหรออย่าพูดอย่างนั้นดิ ใครคุณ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 
ตอนนี้โอเค ไปไหนดีไปไหนดีขวาแล้วตอนนี้ไปขวาแล้วกัน
อย่าบอกกูอยู่นะ กูไม่อยู่เหมือนกันเลย ไปไหน
ไปขวาบอกทางนี้ทางนี้ขวาขวาต่อ
ฉันไหน
ซ้าย
กูงงอยู่
ซ้าย
ข้างหลังข้างหลัง
คุณมงคลหน้าหน้า ชิบหายโดนดักโอ้โหเรียบร้อย
วิ่ง
ไปแล้วคุณมงคล เราต้องรอด เราต้องรอด ไอ้เหี้ยไม่รอด
กูก็โดนเหมือนกัน